เอาล่ะทุกคนเรามาเล่น แบบแบบแบบไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เหรอ ติดตั้งกล้องก่อนละ เอามานี่ บันไดปัญญาอ่อน เอ้ายังไม่ได้ ฮะ โอ บี เอส จะเพิ่งกดดีครับ รอมันขึ้นอันนั้นก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่ก่อน เดี๋ยวต้องเข้าไปในบ้านก่อน เพราะกูเคยชนะมาแล้ว จากจากการที่ผีมันติดบั๊กจากการที่ผีติดบั๊ก เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา เขาได้ เข้ามาได้แล้วกูเปิดให้มึงเหรอ ได้ละ รอโมเมนต์ขึ้น ไม่ได้ถ้าเราอยู่ในบ้านอะ เวลาผีมาให้เราเปิดไฟตรงนี้นะ มึงก็ตายสิ โดนเจาะหน้าเลย อยู่ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหน มึงอยากตายใช่ไหมถ้ามึงอยากไม่อยากไม่อยากโดนผีลากคอ เฮ้ยมันปากแจนี่หว่า เอาปักซี่โคลามด้วย ปักซี่โคลาม เอาไปฟาดหน้ามึงอะ ได้ปัจเจ เอาไว้ซ่อมไฟไง กดสายเชื่ออะไรเดี๋ยวกูตาย มึงมาหยิบไม้ดิอะโหล เอาโมเมนต์ยังไม่ขึ้นอ่ะขึ้นละ โอ้ยังไม่กลับหรอก มึงเก็บอะไร มึงเก็บอะไรไปบะ มึงกดตัว F กดครับ กดตัว F เฮ้ย ปิด ปิดไฟ ปิดไฟ มา นี่ มึงมาหยิบไม้ข้างบนนี่ หยิบไม้ข้างบน มาหยิบไม้ข้างบน มานี่ หยิบ
ลืมไปจะสั่งก๋วยเตี๋ยวไอ้นั่น
หยิบ แล้วกดที่หน้าต่าง เอ้ย หยิบ หยิบ หยิบรูปค้อนแล้วกดที่หน้าต่างหนึ่งครั้ง ถ้ากดหลายครั้งมันจะเปลือง เดี๋ยวเดี๋ยวผิดอัน อันนู้น อันไหนที่ยังไม่มีไม้อะกดไปอันเดียวแล้วมานี่ แล้วมึงจะกดสองอันอ่ะพอ มานี่ เดี๋ยวผีมันเข้ามาได้ แล้วต้องเอาไม้น่ะปิดอันนึง เอาไม้เนี่ยปิดอันนึงโอ้ มึงทำอย่างนี้ เออ เออ แล้วก็กด เออทำอีกรอบมึงดิ เอาหมดยังอ่ะ ไปกดอีกรอบดิ กูกดเองไปมึงอย่ากดอย่ากดมันเปลืองมันเปลือง มันเปลืองไม้อย่ากด ตรงนี้ด้วยโอ้ ทำไมเพื่อนกูมันโง่จังวะ ตรงนี้ อ่ะกดไปรอบนึง
ข้าวมึงเอามาเถอะ
อ่าน
เอามาใช้ก่อน
แล้วมึงจะกดทำไมสองอันวะแม่งเปลือง ถ้ามึงไม่อยากโดนผีฆ่าตายน่ะ ไม้หมดแล้ว ทำไมแม่งโง่จังวะคนนี้ กูให้เลยศูนย์ดาว ไม่มันอะโง่กูกูบอกให้มันบอกให้มันกดหน้าต่างหนึ่งทีแม่งกดสามทีสี่ทีเอาดิแล้วไม้ก็หมดอะ
มีช้อน
หมดละ
มึงทำไมไปเดินไปเลย
มืดแล้วเนี่ย
กูไม่เคยเห็น
มึงเห็นสวิตช์ไฟปะสวิตช์ไฟอะตรงเนี้ย เห็นปะถ้าผี ถ้าผีมันมาอยู่ตรงริมหน้าต่างอะริมหน้าต่างถ้าถ้าผีมันมาอยู่ถ้าผีมันมาอยู่ริมหน้าต่างตรงนี้ให้มึงเปิดไฟอันนี้แล้วผีมันจะไปเอง ใช้เดิน
งานกาย
กูเบื่อที่จะคุยกับมึงละมึงปิดไฟก่อน มันเปลืองไฟ เปิดหาพ่อหาแม่มาผีมันยังไม่มา ถ้าผีมันมาอยู่ริมหน้าต่างตรงนอกหน้าต่างอ่ะ มึงเปิดไฟ แล้วมึงต้องเดินวนรอบบ้านด้วยในบ้านอ่ะต้องเดินวนต้องเดินวนแบบนั้นขาดออกซิเจนไปเติมออกซิเจนเติมออกซิเจนมานี่ มานี่ ถ้ามึงถ้ามึงไม่อยากขาดออกซิเจนตายอ่ะมึงก็ออกมานี่
ติดน้ำ งานกระจกเยอะ
มันต้องใช้อันนี้ไงที่สูบอากาศออกอ่ะแล้วต้องเติมน้ำมันอันนี้
สองคนที่งานใหญ่ในบ้านทั้งหลัง
เออในบ้านไม่มีอากาศนะมึงก็เติมไปสิ เอากดเอาเติม อันนี้ ไปอยู่ในบ้านเดี๋ยวผีไล่ฆ่ามึงมาตรงนี้เดี๋ยวผีฆ่ามึงตายนะ โอ้ย มึงเห็นขึ้นมันเต็มร้อยปะเต็มร้อยแล้วมึงออกมา ปิดไฟ แบตหมดกูไม่รู้นะแบตหมดกูไม่รู้นะ อยากตายมึงไปตายคนเดียวไปอยู่ริมหน้าต่างแล้วมึงต้องเปิดไฟหน่อย มันยังไม่มาเลยมึงรอตีหนึ่งก่อนดิ ซื้อ ซื้อเออ ให้ให้อยู่ให้ให้อยู่ถึงเช้าในบ้านอ่ะถ้ามึงออกบ้านเวลามันจะไม่เดิน แล้วกูก็ไม่รู้
ไม่
น่ารำคาญดิเฮีย
มัน
เวลากูเวลามันเข้ามัน
สายๆอ่ะ
ดูผี ปิดไฟสิครับปิดไฟสิครับ แล้วมึงจะปิดประปิดประตูทำไมอ่ะ ฮะ เปิดไฟ เปิดไฟ มึงปิดกูออกอ่ะเอาดิ มาแล้วน่ะมาแล้ว ข้างบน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 
จะมีตัวหนึ่งไข่เปื้อนตลอดมี ตลอด
ไอ้เหี้ยนี่หนีคนเดียว <laughs> มึงเจ็บตัวตายเลยนะเพื่อน โย